สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีเมษตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 30 กันยายนนะครับว่าความรักของชาวราศีเมษจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีเมษในเดือนกันยายนกันเลยดีกว่านะครับ เป็นไพ่ของ The World เข้ามา ทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษในช่วงนี้ว่าเหมือนกับวันที่ 15 ถึง 30 กันยาเนี่ยเหมือนมีไพ่ของการเริ่มต้นใบไม้ผลิเริ่มต้นเกิดต้นไม้ขึ้นมาเห็นไหมครับ ความอุดมสมบูรณ์เห็นไหม แล้วเหมือนกับการเริ่มต้นชีวิตที่ก่อกำเนิดสิ่งที่เกิดขึ้นมาใหม่ ฉะนั้นไพ่ใบแรกใบนี้ทำนายเลยว่าชาวราศีเมษในช่วงนี้อาจจะมีการที่ได้เคลียร์ปัญหา ใครที่มีปัญหาคนรักเนี่ยเหมือนกับคนรักของคุณเริ่มกลับมาแบบ กลับมาทำดีกลับมาขอโทษ รู้สึกผิดรู้สึกอยากจะขอโทษคุณอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมา แต่ถ้าเกิดใครหลายๆคนยังคิดไม่ได้เนี่ยยังมีเพิ่งการมีปัญหาหรือว่ายังเดินจากกันไปหรือจากไปไกลเกินกว่าที่จะกลับมาเนี่ยไพ่ The World ใบนี้หมายความว่าคนคนนี้เหมือนเขาไปจากโลกใบนี้ไปจากคุณก็จริงนะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่า Queen of Swords เข้ามาหมายความว่า เขากลับมาหาคุณเนี่ยเพราะเขาเห็นว่าดอกไม้ในมือคุณเนี่ยยังอยู่ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าคนที่เขารู้สึกผิดขอโทษที่เป็นแบบนี้ขอโทษที่ไม่ดีเหมือนใครขอโทษที่เหมือนกับต้องจากคุณไปขอโทษที่ทิ้งคุณไปเนี่ยตอนนี้เหมือนกลับมาเพราะว่าเขารู้เขาทำร้ายคุณเขารู้เขาทำลายดอกไม้ทำลายความรักทำลายราชินีของเขาเจ้าหญิงของเขาเจ้าชายของเขาอะ ผมเลยนะว่าความรักของชาวราศีเมษคนที่เลิกลาหรือจากกันไปสุดท้ายท้ายสุดยังไงก็ตามเนี่ยเขาจะรู้สึกผิดและเสียใจกับสิ่งที่ทำไว้กับคุณและไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความรู้สึกที่อยากจะกลับมาขอโทษหรือการข่าวดีข่าวสารที่ดีช่วงนี้ของชาวราศีเมษที่คนรักที่เลิกลาหรือจากไปเนี่ยเริ่มกลับมาได้สติเริ่มกลับมาเหมือนกับเฮ้ยอยากจะขอโทษเรานะกลับมาทำดีกับเรานะกลับมาเหมือนกับพูดจาติดต่อนะครับหรือรักษาความสัมพันธ์กับเราเพราะเขารู้แล้วว่า The World เขารู้ว่านี่คือโลกของเขาเขานี่คือเหมือนกับการเริ่มต้นมาด้วยกันการสร้างบ้านสร้างครอบครัวหรือคู่ชีวิตมาด้วยกันนั่นเองฉะนั้นสิ่งที่กลับมาเนี่ยหมายความว่า The World หมายความว่าคนรักของคุณเนี่ยเป็นการกลับมาในวันที่คุณเนี่ยถือดาบแล้ว ก็เลยตอบว่าชาวราศีเมษเนี่ยเหมือนกับคุณเองรู้สึกว่าเหมือนกับกำลังคิดอยู่ว่าใจนึงก็รักนะแต่อีกใจนึงก็เกลียดสิ่งที่เขาทำกับเรากับใจนึงก็เจ็บกับสิ่งที่เขาทำกับเราอะเพราะเห็นไหมครับเราเอื้อมมือไปหาคนที่เรารักก็จริงอะใจนึงก็รักเธอแต่อีกใจนึงก็เกลียดแล้วก็เจ็บกับสิ่งที่เขาทำกับสิ่งที่เขาเป็นนะครับเพราะสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็น Queen of Swords หมายความว่าเขาอาจจะทำให้คุณเสียใจเจ็บปวดกับความรักที่อยู่ด้วยกันมาสร้างชีวิตด้วยกันมาแต่เขากลับทิ้งให้เราเนี่ยอยู่บนโขดหินทิ้งเราให้เจ็บทิ้งเราเหมือนกับให้ลำบากทิ้งเราให้เสียใจอยู่คนเดียวโทษเราอยู่ฝ่ายเดียวอย่างเงี้ยมองว่าเราไม่ดีด้วยนะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าคนรักของชาวราศีเมษหลายๆท่านเนี่ยมีปัญหาเรื่องการที่เขาไปเลือกสิ่งอื่นหลงผิด พอ Seven of Cups ไปที่3ใบนี้จะเห็นภาพของคนคนหนึ่งเห็นไหมครับว่าเขาอาจจะไปเลือกเงินทองก็อาจจะไปเลือกปีศาจมังกรแม่มดใจร้าย นะครับอาจจะไปโดนของ หลงผิด เลือกสิ่งที่มันผิดอะแต่วันนี้คนที่เลือกจะไพ่7ถ้วยใบนี้บอกชาวราศีเมษเดือนกันยายนแต่วันที่15ถึง30ว่าเขาเริ่มกลับมาเลือกสิ่งที่ถูกต้องเขาเริ่มกลับมาเหมือนกับหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณ ก็เลยทำนายเลยว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยช่วงนี้ชาวราศีเมษตั้งแต่กันยายนนะครับวันที่ 15-30 จนถึงสิ้นปีเนี่ย7ถ้วยกับ The World มีใครสักคนหนึ่งอยากจะขอโทษอยากจะกลับมาคืนดีต้องการกลับมาหาคุณอยากได้คุณ นะครับอยากจะกลับมาคืนดีอยากจะกลับมารักษาคุณในวันที่คุณเนี่ย Queen of Swords ในวันที่คุณเสียใจในวันที่คุณเจ็บปวดในวันที่คุณเหมือนกับเริ่มอยู่ได้เริ่มตัดใจแล้วเขามักจะเป็นอย่างนี้เสมอเลยนะแต่ไพ่ Queen of Swords กับไพ่ใบนี้หมายความว่าใครก็ตามที่กำลังตัดความรักไปแล้วหรือว่าโสดมานานแล้วหรือว่าเฮ้ยเลิกออกมานานแล้วไม่กลับไปแล้วตัดสินใจว่าจะไม่กลับแล้วอะ Queen of Swords ใบนี้หมายความว่าคุณตัดสิ่งที่มันเหมือนกับ การแบบเสียชีวิตการเสียใจความทุกข์ความตายความเจ็บปวดไปเพื่อเป็น The World หมายความว่าการค้นพบโลกใบใหม่การพบเจอครอบครัวการดูแลช่วยเหลือคนรัก ก็ตอบว่าชาวราศีเมษช่วงนี้สำหรับคนโสดหรือคนที่ตัดสินใจที่จะเริ่มต้นความรักใหม่เนี่ยช่วงนี้มีโอกาสได้พบเจอครอบครัวเจอคนที่เข้ามาช่วยเหลือดูแล support และมีโอกาสได้พบเจอทางไกลทางการเดินทางโซเชียลการงานนะครับต่างชาติก็ได้นะ The World เนี่ยและ7ถ้วยหมายความว่าคนที่นำพา บ้านครอบครัวเห็นไหมครับผีเสื้อรักแท้เงินทองสิ่งที่มันสวยงามเนี่ยมาให้คุณ ก็เลยตอบว่าชาวราศีเมษช่วงเดือนกันยายนตั้งแต่วัน15ถึง30กันยาเนี่ยเหมือนมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาหาคุณด้วยช่วงนี้เป็นพลังงานที่คุณอาจจะพบเจอความรักที่ดี หรือใครก็ตามไม่สนใจความรักตัดใจแล้วไม่ต้องการความรักหลายคนรู้สึกเหมือนกับเป็น working woman working man อะไรอย่างเงี้ย ไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินช่วงนี้ก็จะเป็นไพ่7ถ้วยหมายความว่าจะได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเห็นไหมคนเป็นพ่อมดแก่แล้ว ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาผู้ใหญ่ใจดีฉะนั้นช่วงนี้ชาวราศีเมษเดือนกันยายนมีโอกาสได้พบเจอผู้ใหญ่ใจดีได้รับความรักความเมตตาได้พบเจอการงานการเงินโอกาสในชีวิตที่ค่อนข้างจะมาให้เราเลือก เข้ามาให้เรามากมายในช่วงนี้นั่นเองคนรักที่เลิกลาไปก็ได้กลับมาในสิ่งที่ กลับมาสำนึกผิดกลับมาแบบขอโอกาสกลับมาเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรแก้ไขทำดีกับคุณช่วงนี้พอเขาเริ่มรู้แล้วว่าก้าวดาบหมายความว่าเขาเจ็บ เขารู้แล้วคุณเสียใจแค่ไหน เพราะก้าวดาบหรือ Nine of Swords เห็นภาพของคนคนหนึ่งเห็นไหมครับเขานอนแล้วเหมือนดาบไปหลายเล่มเนี่ยมันอยู่บนความทรงจำมันอยู่ในความรู้สึกมันอยู่ในความเจ็บปวดเขาไปไหนไม่ได้อะ ฉะนั้นไพ่ใบนี้บ่งบอกความรักของชาวราศีเมษเลยว่าเหมือนเขารู้แหละว่าเขาทำร้ายคุณไปเยอะทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจแค่ไหน ผมเน้นนะว่าคนรักของชาวราศีเมษเนี่ยนะครับเขาปล่อยคุณเนี่ยกับ นอนอยู่คนเดียวเสียใจอยู่คนเดียวร้องไห้อยู่คนเดียวนะครับจนเหมือนกับลืมไปแล้วว่าเขาทำร้ายคุณนะเขาทิ้งคุณนะเขาทำคุณเสียใจนะแต่ก้าวดาบไปนี่หมายความว่าเพราะคุณรักเขามากนั่นแหละถ้าเกิดคุณยังรู้สึกเหมือนกับยังเจ็บหรือเสียใจหรือเพิ่งเลิกเพิ่งลาไปอยู่เนี่ยเดือนกันยายนหมายความว่าเป็นการกลับมาเข้าใจกันได้เป็นการกลับมาเพราะเขารู้สึกผิด ฉะนั้น Nine of Swords กับไพ่ The World เลยทำนายว่าชาวราศีเมษหลายท่านในช่วงของเดือนกันยายนเนี่ยคนที่มีปัญหาเรื่องความรักไปเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปนะในกรณีที่ยังไม่เกินช่วง 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือนเนี่ย นะครับเต็มที่เลย ยังมีการกลับมาปรับความเข้าใจยังมีการกลับมาแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้เพราะไพ่ Wheel of Fortune ใบที่ 5 เนี่ยจะเห็นภาพของการแก้ไขเปลี่ยนแปลงการผ่านวันเวลามาด้วยกัน ฉัน Wheel of Fortune หรือว่า Wheel of the Year ใบนี้กงล้อของโชคชะตาเนี่ยเป็นไพ่ของการทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษว่าในช่วงนี้จนถึงสิ้นปีเนี่ยคนรักที่เลิกลาไปที่ไม่เกิน3เดือนถึง5เดือนจะมีการกลับมาวนเวียนจะมีการกลับมาแก้ไขแก้กรรมจะมีการกลับมาแก้ไขสิ่งที่ผิดนะครับและกลับมาเป็นให้ถูกอะนะครับเพราะ Wheel of Fortune หมายความว่าดวงชะตาที่มันมีสิ่งดีต่อกันมาเยอะมีความรักผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะลำบากมาด้วยกันร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันก็เลยตอบว่าความรักของชาวราศีเมษคนรักที่เลิกราหรือจากคุณไปสุดท้ายจะกลับมาหาคุณจะกลับมาแก้ไข จะกลับมารู้สึกผิดและเสียใจจะกลับมาขอโทษคุณแต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ย Queen of Swords ยังให้อภัยอยู่ไหมยังรักอยู่หรือเปล่าหรือว่าตัดใจแล้วหรือว่าไม่ต้องการแล้วถ้าเกิดคุณไม่ต้องการแล้วเนี่ยไพ่ Queen of Swords ใบนี้กับ Wheel of Fortune เนี่ย มันคือการ The World ด้วยนะ3ใบนี้เลยนะครับแต่ขอวางนิดนึง3ใบนี้คือการตัดไปทางไหนตัดไปทาง Wheel of Fortune ตัดเวรตัดกรรมตัดสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตเพื่ออย่างน้อยมันก็เริ่มต้นใหม่ดีกว่าดีกว่าเดิมดีกว่าไหมดีกว่าเจ็บกับตรงที่เคยถูกทิ้งเคยเสียใจเคยผิดหวัง เคยร้องไห้ไปแล้วครั้งหนึ่งอ่ะ ฉัน Queen of Swords กับไพ่9ดาบใบนี้หมายความว่าใครที่เจ็บปวดเสียใจถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าตัวเองผ่านวันเวลามาเกินครึ่งปีเกิน1ปีไปแล้วเนี่ยไพ่ใบนี้คือการหมดพ้นจากเวรกรรมแล้วแต่คนรักของคุณจะกลับมาขอโทษนะรู้สึกผิดและเสียใจกลับมาเห็นคุณค่ากลับมาขอโอกาสแต่คุณเนี่ยหลุดพ้นแล้วไปเจอสิ่งใหม่ที่ดีกว่าไปเจอคู่ชีวิตไปเจอผู้ใหญ่ใจดีการช่วยเหลือดูแล การเริ่มต้นความรักที่เป็นครอบครัวมากขึ้นดีกว่าเดิมอะไรเงี้ยเข้ามาในช่วงนี้เลยจนถึงสิ้นปีนะครับหรือใครเจอแล้วด้วยนะตอนนี้นะ ผมเลยมาดูจากไพ่ใบต่อมา เป็นไพ่ของ The Magician นะครับหรือว่าผู้วิเศษหรือนักมายากล ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หมายความว่าคนคนหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะเคยพูดว่ารักคุณเคยมีคำสัญญาว่าเขาจะไม่ทิ้งคุณทำร้ายคุณไปไหนเขาบอกว่าเขาจะดูแลคุณนะ ฉะนั้น Magician ใบนี้ก็เลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีเมษเนี่ย สุดท้ายเขาจะกลับมาเหมือนกับใช้วันเวลาและเหมือนกับเขาจะเริ่มรู้แล้วว่าเขาได้สติแล้วนะคนที่หลงผิดนี่อาจจะถึงขั้นโดนของแต่ว่าช่วงนี้เหมือนพอเวลามันผ่านไปไม่ว่าช้าหรือก็ตามไพ่ Magician หมายความว่าไพ่ของการที่เริ่มคิดเริ่มผู้วิเศษเริ่มแบบนึกสติ ก็เลยตอบว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาจะกลับมาเหมือนกับได้สติอะเรียนรู้นะครับตื่นตาสว่าง นะครับตัดสินใจถูกต้องในท้ายที่สุดแต่เหมือนกับไพ่ใบนี้หมายความว่า เวลาเนี่ยมัน infinity อะไม่รู้ว่าเวลามันสายเกินไปหรือเปล่า ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลไพ่ชุดนี้นะครับ แนะนำชาวราศีเมษแบบนี้แล้วกันว่าใครที่ถูกคนรักนอกใจหรือหลงผิดหรือทำผิดกับคุณอยู่เนี่ยส่งคลิปนี้จะเป็นการทะเลาะกันก็ได้นะส่งคลิปนี้ไปเตือนสติกันว่าเอ้ยคุณพยายามปรับตัวหน่อยคุณพยายามแก้ไขสิ่งที่กำลังหลงผิดกำลังทำผิด นะครับอยู่กันแบบครอบครัวอยู่กันแบบคู่ชีวิตกลับมาเริ่มต้นความรักดีๆกลับมาเริ่มต้นใหม่กลับมาเป็นความสุขความรักที่ดีต่อกันเหมือนที่เคยทำดีกว่าไหม ฉันไพ่ Magician หมายความว่าการที่ส่งคลิปนี้แชร์คลิปนี้หรือแท็กเขาไปก็ได้นะเพื่อให้เขาได้คิดได้เริ่มรู้ตัวมากขึ้นกับการทำนายดวงชะตาครั้งนี้ก่อนที่เขาเนี่ย จะคิดได้ ตอนที่สายเกินไป แต่ผมขอทำนายแบบนี้ไว้ก่อนเลยว่า Magician ใบนี้บอกชาวราศีเมษหลายท่านว่าคนรักที่เลิกราหรือจากคุณไปเนี่ย เขาเริ่มรู้แล้วว่าคุณคือคนวิเศษของเขาเขารู้แล้วว่าคุณเนี่ยเป็นคู่ชีวิตที่เข้าใจเขาคุณเหมือนกับคนคนหนึ่งที่เป็นทุกอย่างให้เขาแล้วอะเขาตัดสินใจผิดเขาทำผิดไปเขาเลยกลับมาเรียนรู้กลับมาเข้าใจและกลับมาแบบได้สติมากขึ้นในช่วงนี้นั่นเองครับ ไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ของการทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษแล้วก็การแนะนำในเดือนกันยายนกันแล้วกันว่าเป็นยังไงกันบ้างไพ่ใบแรกเนี่ยเป็นขึ้นมาว่า Eight of Pentacles นะครับหรือว่าไพ่8เหรียญทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษช่วงนี้หรือว่าเหมือนกับอีกาเห็นไหมมันอยู่ข้างหลังคุณนะเหมือนจากนี้ไปเนี่ยอะไรที่มันเหมือนกับไม่ดีนะผมทำนายเลยว่าเดือนกันยายนที่ผ่านมาจนถึงสิงหาด้วยที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่กลางปีแล้วชาวราศีเมษหลายท่านเริ่มผ่านจุดที่มันแบบผ่านอีกาผ่านพลังงานดำผ่านพลังงานชั่วร้ายผ่านสิ่งที่ไม่ดี ไปเจอชีวิตที่8เหรียญ การเงินการงานดีขึ้นนะครับเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วเหมือนกับเฮ้ยเราเริ่มต้นเราเริ่มมองเห็นรายได้เริ่มมองเห็นการเงินเริ่มเหมือนกับพอเริ่มแบบว่า ไม่มีเขาไม่มีสิ่งไม่ดีเนี่ยเราก็มีเงินเก็บเยอะขึ้นนะเราก็เหลือกินเหลือใช้เราก็มีชื่อเสียงเราก็มีเงินทองเราก็มีความรักที่เข้ามาช่วยเหลือดูแลเรามากขึ้นนะ ชั้น Eight of Pentacles หรือไพ่8เหรียญช่วงนี้ชาวราศีเมษค่อนข้างจะมั่นคงเรื่องการงานการเงินและคนที่เข้ามาช่วยเหลือดูแลค่อนข้างจะโดดเด่นเรื่องนี้เข้ามา support ผู้ใหญ่ใจดีอะไรเงี้ยเมตตาอะไรเงี้ยเลยนะหรือใครก็ตามถ้าเกิดไม่โฟกัสเรื่องชั่วร้ายเรื่องอีกาเนี่ยไม่โฟกัสคนนั้นแล้วเนี่ยมีโอกาสได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ ดีโฟกัสเรื่องการงานการเงินก็จะดีไปเลยโฟกัสเรื่องความรักก็จะมีโอกาสได้เริ่มต้นเรื่องราวที่มีความสุขเริ่มต้นใหม่เนี่ยช่วงนี้เป็นแบบเนี้ยค่อนข้างจะมีการที่เป็นไพ่8เหรียญเข้ามาด้วยได้รับการดูแลจากคนรัก2ต่อเลยประมาณนี้ นะครับไพ่ใบต่อมา เป็นไพ่ The Hermit ก็ขอยืนยันคำเดิมว่า คำทำนายเนี่ยในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยยังมีไพ่ The Hermit เข้ามาอยู่มันเป็นพลังงานของคนคนหนึ่งที่เดินจากคุณไปไม่ว่าช้าหรือก็ตามอ่ะ เห็นไหมเขาถือตะเกียงมองมาที่คุณเขาเหน็บหนาวเขาเหงาเขาคิดถึงเขาทรมานเขาเสียใจเจ็บปวดเนี่ยไพ่ใบนี้คือบ่งบอกความรักแบบนั้น ก็เลยตอบมีใครสักคนหนึ่งนะครับคนรักที่ทำร้ายหรือเลิกลาคุณไปไกลเนี่ยหรือจากคุณไปเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเป็น The Hermit สุดท้าย Hermit คือคำว่าสุดท้ายนี่แหละ สุดท้ายคือเขาจะกลับมาเจ็บปวดเหน็บหนาวทรมานเสียใจเหมือนที่ทำไว้กับคุณ และ The Hermit หมายความว่าการกลับมาขอโทษรู้สึกผิดที่เคยทำแบบนี้แต่มันสายเกินไปเห็นไหมเขาไปยืนอยู่บนหิมะไปอยู่บนหน้าผาแล้วไปยืนอยู่ตรงที่จุดที่มันแบบกลับมาไม่ได้แล้วได้แต่เพียงแค่เฮ้ยอยากกลับมานะคิดถึงนะแอบมองแอบส่งนะไพ่ใบนี้ทำนายว่าชาวราศีเมษคนรักของคุณกลับมาเสียดายกลับมาแอบมองแอบส่งและเห็นว่าคุณเนี่ย เป็นแสงสว่าง สวยขึ้นดีขึ้นชีวิตดีขึ้นอยากจะกลับมานะครับขอความรักขอการช่วยเหลือขอยืมเงินนะครับแต่คุณเนี่ยอยู่ที่ว่าคุณจะมันสายเกินไปหรือยังมันเกิน1ปีหรือยังมันเกินกลางปีเกิน6เดือนแล้วหรือยังเนี่ยมันเป็นแบบนี้ ฉันไพ่ใบนี้คือ The Hermit นะครับว่าใครที่เพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปอย่าให้มันสายเกินไปนะครับที่จะปรับความเข้าใจที่จะเห็นแสงสว่างที่จะเห็นคุณค่าของกันและกัน นะครับไพ่ใบต่อมา เป็นไพ่ของ Three of Pentacles หรือไพ่สามเหรียญ ทำนายความรักของชาวราศีเมษในเดือนกันยายนแล้วว่า สามเหรียญหมายความว่าคนรักของคุณสุดท้ายแล้วว่าเขากำลังเขียนเหรียญออกไปเห็นไหมแล้วเหมือนกับเขาเลือกสิ่งที่มันผิดอ่ะเขาต้องกลับมาเลือกคุณอ่ะท้ายที่สุดบอกแบบนั้น ชั้น Three of Pentacles หมายความว่าคนรักของคุณเนี่ยจะกลับมาปรึกษาจะกลับมาขอความช่วยเหลือจะกลับมาเห็นคุณค่าสิ่งดีๆและกลับมาทำดีกับคุณด้วยแต่คุณเนี่ย ยังต้องการเขาอยู่หรือเปล่าเขากลับมาด้วยความทุกข์กลับมาด้วยความเศร้ากลับมาขอความช่วยเหลือคุณอย่างเงี้ยเพราะสามเหรียญหมายความว่าเขาเลือกสิ่งที่มันผิดโดยการนอกใจโดยการทำสิ่งที่มันผิดไว้กับคุณ ช่วงนี้ก็เลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีเมษที่เลิกรากันไปไม่เกิน3เดือน5เดือนเนี่ย สุดท้ายท้ายสุดผมขอทำนายแบบนี้ไว้ก่อนว่าเขาจะกลับมาทันสำหรับคนที่เลิกรากันไปไม่เกิน3เดือน5เดือน6เดือนเนี่ย ยังจะกลับมาทันอยู่โดยเฉพาะเรื่องของ 2-3 เดือนเนี่ยนะครับไม่เกิน5เดือนเนี่ยจะกลับมารักษาทันจะกลับมาคิดทันจะกลับมาได้อะนึกออกไหมแต่ถ้าเกิดมันเกิน6เดือนเกิน1ปีไปแล้วเนี่ยเขากลับมานะ แต่ The Hermit กับ3เหรียญกลับมาเลือกสิ่งที่มันผิดกลับมาคิดได้ก็จริงแต่ มันสายเกินไปคุณไปเริ่มต้นชีวิตใหม่คุณมีความรักที่ดีคุณมีการเงินการงานที่ดีแล้วเขาเพิ่งจะรู้ตัวว่าคุณมีค่าแค่ไหนครับ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีเมษช่วงนี้หมายความว่าการที่คุณได้พบเจอสิ่งที่เป็นการงานการเงินหรือมีทางเลือกที่ดีขึ้น นะครับเพราะเราไม่ใช่ตัวเลือกเราไม่ใช่ของตายเห็นไหมเราไม่จำเป็นต้องเหมือนกับเราเหมือนกับมันผ่านจุดที่เราจะกลับไป ร้องไห้เสียใจจมทุกข์แล้วเพราะเราเสียใจมานานเจ็บปวดมานานทนเจ็บทนทำร้ายมานานแล้วอะจากนี้ไปก็เลยเหมือนกับคนคนหนึ่งที่รักนะแต่ มันเจ็บแต่มันพอแล้วอะนะครับใจนึงก็รักเธอแต่ใจนึงก็เจ็บกับเกลียดสิ่งที่เธอเป็นกับสิ่งที่เธอทำนั่นเอง ฉันไพ่ไปสุดท้ายขึ้นมาคือไพ่ของการที่ เดทหรือไพ่บทสรุปความรักของชาวราศีเมษคือการเปลี่ยนแปลงที่ดี ก็เลยตอบว่าชาวราศีเมษช่วงนี้เดือนเมษายนขอโทษครับเดือนกันยายนแต่วันที่15ถึง30กันยายนจนถึงสิ้นปีเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักการงานการเงิน นะครับหรือคนรักที่ทำร้ายคุณไปเดทกันไปเนี่ยหมายความว่าคนรักที่มันฆ่ากันไปหรือว่าจบทำร้ายกันไปทำให้สูญเสียกันไปเนี่ย ถือดอกกุหลาบมาหาคุณถือดอกไม้มาหาคุณ กลับมารักและกลับมาเปลี่ยนแปลงและกลับมาเหมือนกับคนที่แบบโดนของโดนสิ่งที่มันไม่ดีทำผิดเนี่ยกลับมาทำด้วยความดีกลับมาด้วยความรักกลับมาเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น นั่นเอง นะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีของชาวราศีเมษใน EP นี้นั่นเองครับก็ขอทำนายก็ขออวยพรด้วย ฉะนั้นไพ่ออราเคิลแนะนำชาวราศีเมษช่วงนี้ว่า Put in boot หรือ with พยายามใช้ความฉลาดพยายามใช้ความคิดกับตัวเองเยอะๆอยู่กับตัวเองเยอะๆคิดถึงตัวเองให้มากๆไพ่ใบนี้แนะนำแบบนั้นเลยครับและ Put in boot หมายความว่าการผจญภัยการเดินทางของเราการเติบโตขึ้นการเดินต่อการ move on นะครับการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมไพ่ใบนี้คือบอกแบบนั้น ขอบคุณชาวราศีเมษนะครับที่มาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ